ยาฮู โอโยโยสวัสดีครับเอาล่ะครับวันนี้แมวมึน GAMER นะมาเล่นเกม Dynasty Heroes กันนะครับผมโอ้โหก็เลยต้องบอกเลยว่าวันนี้นี่ เมื่อวานที่ลงคลิปไปนี่ลืมลงเสียงนะทำให้แบบว่ามีคนบอกว่ามันดูเงียบๆเดี๋ยวครั้งนี้เดี๋ยวจะไม่ลืมนะครั้งนี้พยายามจะไม่ลืมนะครับลืมจริงแหมผมก็ว่าอยู่เอ๊ะเข้าไปฟังแล้วก็เอ๊ะ เสียงไม่มีมันก็จะแบบเป็นผิดบรรยากาศไปนะอ่ะ มาต่อกันนะครับอันนี้คือเซิร์ฟเวอร์647นะแล้วก็เรามาดูว่าวันนี้เล่นเป็นวันที่เท่าไหร่แล้วนี่กดโบนัสเข้าไปนี่วันที่6ครับวันที่6แล้ว เช็คชื่อเรียบร้อยแล้วก็เหมือนเดิมอ่ะมีอะไรให้กดก็กดไป กดต้นไม้ โบ๊ะโบ๊ะอย่างนี้อ่ะมาต่อ เช็ค login รายวัน login รายวันตอนนี้โอ้แจกตำลึงเหรอ 1,000 ตำลึงโอ้เดี๋ยวมีชุดจิ้นบูด้วยนะแล้วก็เรื่องโนวาอ่ะเก็บไว้เลยรอดูนะครับ มารอบตีเฉิงชางตรงนี้นี่เห็นไหมมันเพิ่งมานะมันเพิ่งมีมากดไปเลย1 2 3 4กดไป4ทีเลยนะเพราะว่าไม่งั้นเนี่ยเดี๋ยวมันจะไม่ถึงช้างนะต้องกดเยอะๆหน่อยนะถ้ากดทีเดียวไม่ไหวนะกดทีเดียวกดทีเดียวนี่ไม่ถึงนะครับ กดสักประมาณคนละ4-5 ทีนะ ถึงมีโอกาสได้ช้างแล้วก็พอช้างมาปุ๊บเนี่ยมันจะได้ของเยอะนะได้ของเยอะมากแล้วผมบอกเลยว่าของดีมาก ของดีมากๆคือแบบคุ้มมากคนไม่เติมคนไม่กดบริจาคเลยจะไม่ได้ของนะครับ อย่างน้อยต้องบริจาคอย่างน้อย1อันนะแต่ว่า4อันกำลังดีเพราะว่าถ้าช่วยกันกดก็จะได้เป็นช้างได้ไวๆนะครับ มาอย่าลืมนะครับ อ่ะนี่เรามีศึกเหมืองแร่แล้วอ่ะก็อยู่ไปตาม แล้วแต่ว่าเขาจะให้มาอยู่ตรงไหนนะแล้วก็มีอะไรอีกตรงนี้ จุดไฟเผาทุ่งหญ้ามาดูกิจกรรมวันนี้กิจกรรมวันที่6อ่ะกดไป กองทัพ นี่โจมตีกองทัพเห็นไหมโจมตีบอสกองทัพเห็นไหมครับ เพราะนั้นนี่คนที่ไม่ค่อยโจมตีไม่ค่อยเล่นบอสกองทัพเห็นไหมคุณก็จะไม่ได้ไอ้ stack พวกนี้มานะแล้วก็เนี่ย กดรับกดอะไรอย่างเงี้ยก็จะไม่นั่นผมบอกแล้วว่า เวลาเล่นนะมันก็ต้องทำกิจบ่อยๆนะครับทำกิจเยอะๆ ทำกิจให้มันครบทุกกิจอย่างเงี้ยกิจกรรมกองทัพเห็นไหมอ่ะตอนนี้ติดตั้งสมบัติถึงเลเวล2อย่างน้อย8ชิ้นเหรอ โห โอเคอ่ะมาดูตรงนี้ นี่สาตาตรงนี้ก็กดซื้อเหมือนเดิมนะเพราะว่ามันลดราคานะจาก 2,000 เหลือ 1,000 ยังไงก็คุ้มนะ มา นี่มีอะไรกดก็กดไป เช็คชื่อรายวันอุ้ยลืมกดเหรอเนี่ยอ่ะกดไปอ่ะนี่ ตำลึงตรงนี้แล้วโอ้วันที่7แจกอันนี้นะอ่ะโอเคมีอีเวนต์อะไร กดไป อ่ะภารกิจ ความสำเร็จอ่ะอย่างนี้ เหมือนเดิมร้านค้า เรากด นี่ยากำลังกับยาสติเหมือนเดิมนะ หีบทองคำซื้อมา5อันเหมือนเดิมเพราะว่าหีบทองคำมันมีโอกาสได้ของทองนะผมก็เลยซื้อมานะ อ่ะตรงนี้ โจฉองจูกระจึนเหรอ เป็นไรรีเฟรชไป บังทองจริงๆตอนนี้ผมอยากเน้นให้เจอพวกลิโป้นะ เสี่ยวเกี้ยวอ่ะเอามา เล่าปี ผมอยากรีให้เจอลิโป้จัง อ่ะไม่เจอก็ไม่เป็นไร โอ้ อ่ะไม่เป็นไรเนี่ยแล้วก็อ่ะยาทะลวงขุนพล ตรงนี้ก็กดเตียวเซียนมา ร้านอุปกรณ์กดซื้อมา อันนี้ต้องซื้อนะให้หมดเลยนะ นี่ ของดีนี่ ซื้อนี่มาด้วย เพราะว่าเดี๋ยวเอามาแลกชุดส้มได้ แต่ให้มันมี110ดาวก่อนนะ อันนี้ผมดองเอาไว้สมบัติส้มเนี่ยพเนจรเดี๋ยวถ้าพเนจรถึงอันนี้เดี๋ยวแล้วมันจะได้นะ มามีอะไรกดไปอันนี้ 5,000 เหรอโอเค กดไป งอกก จกกก บังทอง วุยก๊กคือเตียวครับเอาเตียวครับมาก่อน วีระบุรุษอ่ะอ้วนสุด ร้านศาสตรา โอเค เตียวเซียนอันนี้ขาดแคลนก็เลยกดมานะ คนขาดแคลนผมก็เลยกดมาอย่างนี้อ่ะอย่างเงี้ย แต่ผมจะ เซฟตำลึงไว้นะเพราะว่าผม ไม่ได้เล่นเกี้ยวไม่ได้เล่นเสี่ยวเกี้ยวนะเพราะนั้นจะไม่ได้รีบอัพสาตาของเสี่ยวเกี้ยวนะ มา 1-0 เตียวเซียนอ๋อโอเค ไม่เจอของไอ้นี่เลยลิโป้เลย อ่ะ อุ้ยจุดไฟเผามีอะไรเกิดขึ้น ร้านขุนพลโอเค มาต่อไปศาสตราอ่ะ โอเค ได้เสือเกี้ยวมา ได้ของไม่ใช่ ได้ของเตียวเซียอ่ะกองทัพ เหมือนเดิมบูชากองทัพ นี่200ถ้วยสนับสนุนอ่ะเราขอสนับสนุนเตียวเซียน เสี่ยวเกี้ยว แล้วก็ บังทองมา อ้าวหาย เอาอ้วนสูตรมา แล้วก็ช่วยเหลือเห็นไหมเนี่ยคนช่วยเหลือทำไมกดทีละหนึ่งหลายคนอย่างเงี้ยไม่ควรนะ กดให้หมดไปคนๆไปเลยนะเนี่ยกดอย่างเงี้ยให้หมดไปคนๆไปเลยนะ เนี่ยให้หมดไปคนๆอย่าไปเฉลี่ยอย่างนี้ มาต่อ กดนี่ แล้วก็ผจญภัยสนามประลองตอนนี้สนามประลองเราก็พลังน้อยจัง แต่ก็ไม่เป็นไรไม่ต้องรีบเรายังสู้ใครไม่ได้ก็ไม่ต้องรีบ ยังสู้ไม่ไหวก็ มาขออีกสักคนหนึ่ง ยังสู้ได้อยู่มา ก็ สู้ใครไม่ไหวก็ไม่เป็นไรนี่ก็กดให้ทำ quest ไปเรื่อยๆนะเดี๋ยว เพราะว่าเรายังไม่ได้ออกลายตอนนี้นะมากวาดล้าง กวาดล้าง กวาดล้างรายวันเสร็จผ่านด่านขุนพล ไหนเขาลองตีโจจูหน่อยว่าตีได้ไหม โอ้ยังตีไม่ได้ มือเอกตรงนี้เหมือนเดิมกวาดล้างรวดเดียวไปเลยนี่เน้นของรางวัลคืออันนี้นะหินสกัดนะเนี่ยมันมีของรางวัลหลายอย่าง แต่เราเน้นหินสกัดนะ มาลาดตระเวนฐานทัพ ลิโป้ ไป10 โมงเหรอโอ้โหมา23 ชั่วโมงไปเลยลิโป้ ตัวนี้ก็ต้องเป็นเตียวเซียน ไป เรียกว่า52เลยมาต่อ เตียวครับเหรอ เอาอีนี่แล้วกันอ้วนสุด หายไปไหนวะเนี่ยไม่เจอไม่มีเรายังไม่มี เสี่ยวเกี้ยวมา มาสุดท้ายหานานบุกโอเคยังไม่มีอะไร อ่ะน้องนั้นเหมือนเดิมนะเก็บเห็นไหมไอ้ quest ภารกิจรายวันอย่างเงี้ยเก็บต่อเนี่ยกดรับกดรับเพราะเราทำเมื่อกี้ไปนะอ่ะกดรับไปอ่ะมอบสติให้เพื่อน20ครั้งอ่ะกด มอบไปกดรับเพื่อน มอบสติ อัพเลเวลขุนพล1ครั้ง มา เลเวล52แล้วแล้วก็ริปโป้อัพไป เตียวเซียน เตียวครับ อ่ะ อัปเกรดอุปกรณ์1ครั้งไปอัปเกรด สกัดอุปกรณ์1ครั้งกด สกัดไป เอาให้เสร็จก่อนธรรมดาเอาให้ quest เสร็จก่อนแล้วเดี๋ยวค่อยมาอัพตัว จริงๆจังๆอีกทีหนึ่งนะ มาสมบัติ ท้ารบ dungeon เอาสมัครขุนพลนี้ก่อนมา สมัครขุนพล เหมือนเดิมตรงนี้ กด 2,000 ไป โบะ มาตัวทองได้2ตัวเลยมาลุ้นตัวอะไร ปังทองโอเค ได้ใช้ กองสุนจ้ามาอีกแล้วโอ้โหอย่างเยอะเลยตัวนี้ ซ้ำนะ แต่ไม่เป็นไรคือเห็นมีคนถามนะว่า ตัวทองเราซ้ำเนี่ย ตัวขุนพลทำอะไรเก็บเอาไว้นะเก็บเอาไว้เนี่ยผมก็เก็บเอาไว้ดองเอาไว้มีอะไรเยอะๆก็เก็บเอาไว้นะเดี๋ยวได้ใช้แน่นอน เดี๋ยวได้ใช้แน่นอนนะครับ มาต่อถึงไหนแล้วภารกิจ ท้ารบ dungeon 10 ครั้งพเนจร 20 ครั้งก็เดี๋ยวไปท้ารบ dungeon กับพเนจรนะแล้วก็นอกนั้นก็จะเหลือเหมือนเดิมนะจะเหลือประมาณอย่างนี้ก็รอเวลาเหมือนเดิม นี่ ประมาณนี้นะพเนจรนะอย่าลืมนะพเนจร ห้องเรียนสวยจริงผู้นัดเท่านั้นฝาแดงคืออะไร นำทัพเหรอ ส่วนกวนไปโอเค วงไวลกเอี้ยงกด แล้วก็จริงๆเนี่ย ถ้ามีใครเนี่ยมีของเยอะๆก็กดใช้ไปเลยนะกดใช้ไปให้หมดเลยก็ได้เพราะว่ามันจะได้เลเวลมานะ แต่ผมไม่ได้กดให้ดูเพราะว่าเดี๋ยวมันจะเสียเวลานะครับเสียเวลาอัดนะ เพราะว่าอัดอยู่เดี๋ยวผมมาทำนอกรอบนะครับมาอย่างนี้ก็เก็บเลเวลต่อไปเห็นไหมทารบ dungeon สายหลัก10ครั้ง ทารบนั้นมัน ก็เนี่ยแหละครับ dungeon story นะตอนนี้ผมอย่าลืมนะไอ้ dungeon ยอดขุนพลมันได้วันละ5ครั้งด้วยนะเปิดแล้วก็กดเลย เพราะว่า มันได้ จิตกับมังกรนะเนี่ย ได้จิตอันนี้นะแล้วก็ได้ตำลึงด้วย ตำลึงนี่เราใช้เยอะนะเพราะนั้นบางทีตีอันนี้มันก็ได้กำลึงมานะ มันได้วันละ5ครั้งเนี่ยกดไป เมื่อกี้พลังหมดเราก็กดยาไปนะยาไม่ต้องห่วงนะ ใช้ให้หมดใช้ให้ครบ มีเท่าไหร่ก็ใช้ไปนะเพราะเราซื้อมาต้องใช้อยู่แล้ว เราซื้อมาให้ใช้ยานะ นี่กดรางวัลเห็นไหมได้รับเพิ่มอีก200ตำลึง นี่แหละ แล้วก็มีโอกาสนี่ด้วยนี่ทารกขุนพลนี่มาเห็นไหมได้ทั้งตำลึงได้ทั้งจิตอันนี้ด้วย โบ ลิโป้อย่างเท่ มา นี่ครับ ได้มาเรียบร้อย ก็ แทนที่เลเวล55แทนที่นะก็ เรายังไม่ได้แทนที่อะไรหรอกแต่ว่าเดี๋ยวถ้ามีให้แทนที่หรืออะไรเราก็จะมาบอกให้ดูนะเศษสมบัติตอนนี้ มาไล่ไอ้นี่ใหม่อัปเกรดเนี่ยมันจะมีอัปเกรดทั้งหมดก็อัปเกรดไปมีอะไรให้อัปเกรดทั้งหมดกดอัปเกรดไปเลย เวลา level up เมื่อกี้เราเห็นเตียวเซียนไอ้นี่แล้ว กดไป นี่โจสิทธิ์โจฉองอย่างนี้แหละมาแล้วก็ของนี้ของเราเน้นเตียวเซียนนะของเรา จริงๆต้องเน้นลิโป้ด้วยแต่ว่า มันยังไม่มีไอ้ดาบแดงนี้นะปอกดาบแดงอันนี้ แต่ไม่เป็นไร เปลี่ยนตำราก่อน ตำรานี้เราเปลี่ยน ให้ใช้เตียวเซียนดีกว่ามา เนี่ยครับที่พอหลังจากภารกิจอะไรเสร็จหมดแล้วเนี่ย ถ้าเราว่างๆเราก็จะมาอัพตัวอย่างนี้แหละมาอัพพลังเพราะว่าเดี๋ยวจะได้สู้คนอื่นพอได้นะ เนี่ยก็จะมีประมาณนี้แต่ตรงนี้เนี่ย ต้องดูนะยังไม่ต้องรีบทะลวงนะ โอเค ถ้ามียาเยอะแล้วเนี่ยโอเคทะลวงได้ เพราะว่ามันใช้ยาเยอะมากเดี๋ยวไม่มีเดี๋ยวเลเวล55เดี๋ยวมันจะมีให้ทะลวงอีกนะ มา ลิโป้ตอนนี้บวก4อยู่ถ้าหาลิโป้ได้อีก1ก็จะเป็นบวก5นะก็ดีมากแต่ว่ารอก่อนเดี๋ยวรอ login แล้วมันจะแจกตัวนะเนี่ยก็มีประมาณนี้แต่ละวันนะเดี๋ยวก็ใช้ยาเหมือนเดิมเราจะต้องใช้ยากำลังนะใช้ยาสติอ๋อโอ้เปิดกุญแจเลยมา เปิดโบ๊ะโอ้โหไม่ได้ของดีอะไรมาอย่างนี้แหละธรรมดา เนี่ยเราอย่าลืมใช้ยากำลังนะใช้ยากำลังกับยาสติอย่างที่บอกใช้ยากำลังก็เนี่ยผจญภัยไอ้ยกทัพเนี่ยดันเจียนเนี่ยอย่างเงี้ยก็ใช้ยาไปตีไป เนี่ยตีไปเรื่อยๆอย่างเงี้ย แล้วถ้าตี ทีตัวตีตัวไหนไม่ได้เราก็ตีตัวเดิมซ้ำๆนะให้ใช้ยาไปเห็นไหมเมื่อกี้เราใช้ยาไป1แล้ว โอ้สู้ได้ไหมเนาะโอเคน่าจะสู้ได้อยู่ เนี่ย ใช้ยาไปแต่ถ้าใช้ยาสู้คนอื่นไม่ได้เราก็กวาดล้างไปเลยกวาดล้างคนนี้กวาดล้างตัวที่สู้ได้ไปเลยให้มันผลาญยาไปนะผลาญยาตัวนี้นะใช้ไปนะเพราะว่ามันจะได้เลเวลขึ้นนะเลเวลขึ้น เลเวล55ไวๆพอ55แล้วมันก็จะบวก6ได้นะ นี่ประมาณนี้หลักๆมีประมาณนี้เลยเราพยายามจะเล่นให้ดูทุกวันนะว่า แต่ละวันเราเล่นผมเล่นอะไรบ้างแล้ว ก็ดูเลเวลตามนะครับเวลาสายฟรีเนี่ยเห็นไหมว่าเลเวลอย่าต่ำกว่าเท่านี้นะ ถ้าต่ำกว่าเท่านี้คือ เป็นมาตรฐานเลยว่าไม่ควรต่ำกว่าเพราะว่าผมสายฟรีด้วยสายฟรีเล่นได้ก็ต้องเล่นได้เท่านี้ถ้าต่ำกว่านี้คือไม่คือคุณไม่เล่นหรือคุณอะไรอย่างนี้นะไม่ควรนะไม่ควรนะเอาเป็นบรรทัดฐานได้เลยว่าต้องเล่นให้ได้เลเวลประมาณนี้พลังลบประมาณนี้อะไรอย่างนี้นะ โอเคนะสำหรับวันนี้นะครับแมวมึน GAMER นั้นก็ต้องขอตัวลาไปก่อนละกันสวัสดีครับโยโย่